จ้า
ผลการดำเนินกิจกรรม ป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หลังจากปิดตำบลคำนาดี อสม ได้ร่วมแรงร่วมใจเคาะประตูบ้าน และวัดอุณหภูมิร่างกายของประชาชนทุกคน เพื่อให้เกิดความมั่นใจแก่ประชาชน ในพื้นที่รับผิดชอบโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านบึงงาม อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด คัดกรองโดยอสม เจ็ดหมู่บ้าน ณ วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คัดกรองทั้งหมด สามพันสามร้อยหกสิบเก้า คน ผลการวัดอุณหภูมิของประชาชน จำนวนผู้รับการวัดอุณหภูมิ สามพันสามร้อยหกสิบเก้า คน ผลปกติ สามพันสามร้อยหกสิบหก คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าหนึ่ง ผลการดำเนินกิจกรรมป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก เมื่อช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รพสต.บ้านบึงงาม มีผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกจำนวน สิบเอ็ด คน อยู่ลำดับที่สามของอำเภอโพนทอง ต่อมาเมื่อช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รพสต.บ้านบึงงาม มีผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกจำนวน สิบเอ็ด คน อยู่ในลำดับที่สี่ของอำเภอโพนทอง ผลการดำเนินกิจกรรมป้องกันและควบคุมโรคมือเท้าปาก หลังการดำเนินกิจกรรม หลังการดำเนินกิจกรรม ลดการสัมผัส ปิดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและโรงเรียนที่เกิดการระบาดของโรค ไม่พบว่ามีรายงานผู้ป่วยโรคมือเท้าปากอีกจนถึง ณ ปัจจุบัน